damage กายภาพก่อน
อ่า
อุ๊ย
โอ้โหนี่ต้องลุกไม่ขนาดนี้เลย
อืมมันเป็นบอสของ map นี้เลยไง เกมนี้ต่างหากอะไรเหี้ย
เนี่ยมันเคลียร์ต้นไม้กูไวจังเลย
โอ้ย
เฮีย คาวิเดสเน่
เหี้ยแม่งเหมือนจะตัวรำคาญน่ารำคาญทั้งนั้นเลยเหี้ย
จริงว่าแต่ไคศาสตร์แม่งค่อนข้างที่แบบคือตัวนี้พอได้สมควรอะไรนะ เคยเจอละ เป็นไรอะพี่
เฮียเฮียอะไรวะ
เลยวะ ไอ้เหี้ยจู่ๆก็เออเออแดกเขาควบคุม
พอเจ็ด พอเจ็ด พอเจ็ดแปดตารวดเนาะโอเค
อ๋อ
เฮีย เฮียจัด
ออโปร่า
เจส ที วัน ซี อาร์ เซเว่นคริสเตียโนโรนัลโดมันเล่นด้วยเหรอวะ
หึ จริง
โรนัลโดมันเล่นเอลด้วยเหรอวะเนี่ย
แตกตั้งชื่อโง่ๆอย่างนี้นี่ แตกทุกคน
ตอนนี้
เฮ้ยตัวอะไรซับวะ
นี่ไง
แจ็คไง
แจ็ค
แจ็ค
เออ
เหี้ยแจ็คเป็นคาวบอย
ชอบเย็ดเด็ก
โอ้ยกูชอบเขาอะ
โอเคอย่างนี้ต้อง
เยส ตอนแรกมันไม่มี เฮีย
เดี๋ยว
นี่ผมมาเล่นพระเอก เอ็ม วี เลยนะเว้ยพระเอก เอ็ม วี Stay Here เลยนะเว้ย
จริง
ใช่วะ เฮียทีมนามินี่
ใช่
สบายวะ เฮียอัดคลิปทุกวันเฮียแต่คลิปแม่งไม่ลงสักทีเฮียตัดไม่เคยเสร็จคุยถอก
นี่
ทำไมเอถอกไม่เข้าคลิป ทำไมเอถอกไม่เข้าคลิป ไอ้เหี้ยร้อยมันเวลสองก่อนค่อยเข้าคลิปเหรอ เจ๋ง เหี้ยเฟซบุ๊ก ไอ้ถอกเฟซบุ๊กแล้ว จบแล้ว เคติโนโรนัลโดไง อืม
บอกแล้วตั้งชื่อแบบนี้ไม่แตกทุกคน
อืม
อ๋อ
กูว่าแล้วไอ้สัตว์ยืนในเขาเวลสองก่อนนะเหี้ยใช่ปะ
<laughs> ตั้งแต่สามนาทีเลย ไม่มีปัญญาฆ่ามันหาเลยเลือดเต็มเหลือครึ่ง
โอ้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  เอือทำไมทำไมมันถึงแพ้ดูดิดูดิเหี้ยโหนดเต็มขนาดนี้มันยังไปสู้อ่ะ เหี้ย โหนดเต็มขนาดนี้มันยังจะไปสู้เหรอ
อืมจบ เอ้ยฟิดเดิลตายได้เหรอเหี้ยใครไปสารต่อวะ
ไป ผม <laughs> เอาผมนึกว่าพี่เห็น ผมบอกแล้วเวลาพี่เอา
จริง
object อะไรอ่ะผมแม่งซ้อนตลอดเว้ย
จริง
เอาไอ้เหี้ยมังกรเลยพี่มันตายแล้วไม่ตายหรอ ไม่เฮ้ย เฮ้ยไอ้ทอกมาทำไม ไม่ไม่ได้พี่ ถ้าหลบ skill ดึงหนวดมันไม่ได้ หรือได้วะ หลบ skill นั่นไง แม่งเฮ้ย เอาเหี้ยไอ้ทองไม่เข้ามากูอะ เหี้ยมันมานาหมดละมันมานาหมดละ
ไอ้ถอกอะมานาหมด
แม่งทำไมไอ้ถอก เฮ้ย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 ตายนี่
มึงโดดแรง อ่ะ ตามได้ไหม โอ้ชิต เฮ้ยเหี้ยเวลหกก่อนโอ้โห
บาย
ไอ้เหี้ยเวลหกได้ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนที่ความเติมตรงนั้น
กูใส่มังกรเลยวะ ใส่แม่งเลย โหยเหี้ย
บาดเยอะใช่ไหมล่ะ
เป็นไรพี่
พอกูใส่มังกรปุ๊บแม่งเปิดเลย แม่งเดินมาวอร์ดไอ้เหี้ยเอาเดี๋ยว แล้วกูบอกแขกูบอกแขกูบอกแข
ไหน แล้วผมไปผมกำลังจะไปปิดแต่ว่าพี่พี่ผมกำลังมาพี่โม
กูมาแล้วเพื่อน
จริง
เอามังกรต่อเลย
ได้เพื่อนตอนนี้ให้มึง
แต่มึงระวังนะเพื่อน
เออเออได้ได้ได้
ไอ้เฮียออเรเลียนโซมันยังไม่มันยังไม่มา เพียงเธอแค่ใช้บังคับหนึ่ง อุ้ย เฮ้ย นี่แหละวันตายของมัน เฮียพ่ออย่างเงี้ยถอเกือบแตก เอา เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ถอกแม่งแฟดแล้วมึงไม่โดนนะไอ้เหี้ยเหมือนจะหล่อนะไอ้เหี้ยสุดท้ายก็แข็งไอ้เหี้ย
เพียงเธอแค่ใช้บังคับ
โอ้ชิต ปิด
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึนนี่มาอย่างเงี้ยไอ้สัส เนี่ย เนี่ย มึงจะมึนกูวะไอ้สัตว์ฮะ
เฮ้ยผมเลยครึ่งหลอด ผมไปฆ่ามังกรในป้อมมา ลังไม่ให้ฉันไป
โอ้โห แรงจัด ตาย
แตกเหี้ย
เอ้ยโอ้ยสุดยอดโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เหี้ยต้นไม้กูเก่งจังวะ
อิง
เฮ้ยแต่ถ้าพี่พี่คิวเกิดเนี่ย มันพอจะกวนไอ้เหี้ยปลาหมึกได้นะปลาหมึกก็เล่นยากอยู่อะโดนสโลว์
เดิน แจ็ค แจ็คแฟดละ
โดนจับขา
โอ้จะตายได้ไอ้เหี้ย
แจ็คแฟดก็สบาย เฮียคุ้มเลย
ตามไปพี่ชาย อุ้ย มาละ
Aatrox เพิ่งเดินเข้าเลนมาไอ้เหี้ยโอ้กลับบ้านไปเถอะไอ้เหี้ยเลือดเหลือกิมมา
อีทำเสียงเหมือนหมูเต๊ะอีกแล้ว
<laughs> เอ้ยไอ้พวกเหี้ยกลับบ้านไปเถอะไอ้เหี้ยเลือดเหลือก็จิ้มหมาไอ้สัตว์
เอง เดี๋ยวตอนผมทำคลิป
ดูหมด
เดี๋ยวผมจะลองใช่ไหม ใครไม่จะดูคลิปผมจบบ้างวะ
กูไอ้กูคนหนึ่งอ่ะที่ดูอ่ะกูดูหมูเต้คนนี้
เอง
เหี้ยเสียงเสียงไม่ใช่เลยหมูเต๊ะ
ดูก่อนนอนไอ้เหี้ยทำโดยไม่รู้ตัวไอ้เหี้ยกู
มันเป็นช่องเกี่ยวกับอะไร
เอลนี่แหละ
อ๋อฮะหมูเต๊ะทำไมไม่รู้จักเลยวะ
อืม
เป็นแพทิออนมาสเตอร์
เขาเล่นแพทิออนเขาเล่นแพทิออน
กูแม่งบ้านนอก
ท็อป
มาสเตอร์แพทิออนกับไออะไรวะเคนเน่นไอ้เหี้ย
เอ้ย
ป๊อปปี้ไอ้เหี้ยหลังๆมันเห็นเล่นแพทิออนแล้วเล่นแต่ป๊อปปี้ไอ้เหี้ย
เออ
ป๊อปปี้แม่งตัวโกง
เออโดนโดนแบน
ออกมาเล่นแรงไง
แรงแรงชาเลนเจอร์อะ
เทีย เทียหมูเตะ หมูเตลู
กูว่าไม่โดนแล้วไม่ลองเรียกกูเลยโอ้โหสู้ได้นี่หว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยกูต้องขึ้นไปช่วยเซตอีกไหมเนี่ย
อ่ะช่วยเซต
ต้องดันดันมาหน้าป้อมอีกแล้วอ่ะเอ้ยช่วยไอ้เทียอะไรวะนะเพนทิออน
ช่วยเซต เพติออนเหี้ยนะเอทอกไอ้เหี้ย
ออก
นี่ โอ้ยควยมังกรฟาร์มฟรีเลยเฮีย เฮ้ยพี่มา อันตีผมอีก ถ้าบวกโดยไม่มีอันตีผมนี้ไหวไหมเนี่ย
โอ้ชิต
ไอ้เหี้ยในป่าสามเวน สอรี่
เฮ้ย ตัวจริง เอาไงดีวะกลัวเดินเข้าไปแล้วโดนเฟียร์เลยอ่ะมีอันติ จริงมันแบบเชยมองการไกลวะในเลนกูแพ้ไปแล้วก็ให้มันแพ้ไป บอกของแพ้ตัวอื่นดีกว่าให้แก้ตัวอื่นดีกว่า
แก้ตัวอะไร
เดี๋ยวป่ะ
สามตัวที่ที่กูติ๊กไง
อ๋อ
ตีวอดิตีวอดิโมซาตีวอดิ เกิดอะไรขึ้นกูช่วยทัน
ทัน
ไม่ทันไม่ทันโมซาไม่ทันไม่ทันไม่ทันขอโทษขอโทษขอโทษ
เอ้ย
เฮ้ยมันต้องเซนเซอร์ก็ได้
เหี้ย
กำลังไป อุ้ยทำไมมันมหามากมายมหาศาลอย่างนั้นนะ แหลนมาไอ้แหลนมาอ้าวไอ้หาย ไอ้กูเสียไปใส่วะ
เหี้ย
ช่วยทันช่วยทันโมซาช่วยทัน
เหี้ยเหี้ยแม่งโยนเกมชิบหายไอ้สัส
โยนพ่อมึงไอ้เหี้ย
อุ้ย what the fuck มันไปบวกสู้อย่างนั้น อะไร เล่นเป็นไหมเนี่ย
และเหตุการณ์หลังจากนี้มันจะโบเคนขึ้นเรื่อยๆ โอ้โหเหี้ยแม่งเชื่อกูด้วย damage กายภาพก่อน
อ่า
เออ
โอ้โหนี่ต้องลุกมาขนาดนี้เลย
อืมมันเป็นบอสของ map นี้แล้วไง เกมนี้ต่างหากอะไรเหี้ย
เนี่ยมันเคลียร์ต้นไม้กูไวจังเลย
โอ้ย
อ้า
เก่งกูยังเก่งขึ้นเรื่อย
กูยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆ
ๆโอ้ ยเหี้ยแต่แบบ
<laughs> กูยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆ
<laughs> เออ
เฮียเฮียเหรอวะ
<laughs>
เก่ง
แต่ผมตีมันไม่เข้าอ่ะพี่เอาไงดีวะ
กูยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆ
กู
ตายเลยเหี้ย อี stop เหี้ยใคร
โดนอะไรอ่ะ
โดน skill ใครสัก
สายเหี้ย
ไอสัตว์กูกำลังพับจออยู่
กูยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆเหี้ย
เอาวะ
ตายเลยพี่ว่าระเบิดไฟช่วยได้จริงเหรอ
ได้มึง skill ไก่อะ skill หนึ่งมึงอะไอ้เหี้ย
เอ้ผมเชื่อใจพี่ไอ้เหี้ย
เอาเดี๋ยว
ผมกำลังไปอันนั้นตัวจริงเหรอ
จริง
ตัวจริงแล้วอุ้ย
ห่วย
โอ้หายไปเลยใหม่ก็
ไอ้เหี้ยใครสามจังว่าไอ้เหี้ยอยู่สามตัวไอ้เหี้ยให้กูสักหน่อยก็ไม่ได้ไอ้พวกลูกไอ้ลูกทั้งหลาย
เราก็ควรอยู่ด้วยกันแล้วนะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็เออไอ้เหี้ยกูแปดเกมรวดเนี่ยกูจะบ้าตายอยู่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมันชนะยากจังว่าไอ้เหี้ย
เย้
เกม LOL นี่แม่งเล่นเหี้ยว่ากูจะบ้าไอ้เหี้ยกูเลยเข้าใจพวกที่มัน toxic แล้วไอ้เหี้ยเหี้ยว่ามันบ้าเป็นยังไงไอ้เหี้ย
ตัวดึงวิญญาณอีกโอ้โหครึ่งหลอดตาย
โอ้โหนี่มึงโดนดึงวิญญาณไปจริงนะเนี่ย
นี่ขนาดยังไม่เข้าทั้งตัวเนี่ย
ไอสัตว์แค่โดนดึงวิญญาณไอ้เหี้ยเพิ่งเดินมากลับบ้านเลยโอ้ย
ของตัว อืม
โอ้ยเหนื่อย
เฮ้ยเออ โอ้
รุนแรงนะ
โอ้ยเหี้ยทีมลูกทั้งหลายสัตว์
<laughs>
ลีปะ
เหี้ยไอ้ตัวโจรเลย
เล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 ลีปะเลลีปะลีปะ ลีปะ
จริง
ดูไอ้ทอกกูดิ ดูไอ้ทอกเอ๊ะลีปะ เอาวะไอ้สัตว์วะ
อุ้ยไอ้เหี้ยแจ็ค
เอามังกรกูไอ้สัตว์
อุ้ย
กูกูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์กูเริ่มจะหงุดหงิดแล้วไอ้ หงุดหงิดแล้วหงุดหงิดแล้ว หงุดหงิดแล้ว เหี้ย ทำอะไรไม่ได้ลงกับคีป
ไอพี่ผมเก่งขึ้นเรื่อย
ทำอะไรไม่ได้เลย เออผมเก่งขึ้นเรื่อยๆเร็วๆไอ้เหี้ยจะไม่มีที่ยืนแล้วไอ้เหี้ย
ๆจริง
ไปเก่งการต่อไปปะเอาวะเก่งการต่อการต่อไปดีกว่าปะเอาวะ
เหี้ย อะไรนะ <laughs>
<laughs> ไปเก่งตาต่อไปดีกว่าปะกูว่าไอ้เหี้ยเอาวะ
มาไฟสุดท้ายไฟสุดท้ายเดี๋ยวระวังเพื่อนเย็น สวย โอ้โห
โอ้ ควรมึงควรละมึงควรละโอ้ยอี
เกาะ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 
ไปเลยเอ็ก
อุ้ย
The Warrior
แรงแรงแรงมากแรงมาก
ปุดไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะแรงไอ้เหี้ย เชี่ยมังกรหมดแล้วไอ้เหี้ยมังกรหมดแล้วมังกรหมดแล้วเอาปะเหลือแต่บาลอน
อันนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโดนแล้วเนี่ย
นี่กูโดนซีซีโลๆเลย
อุ้ยอุ้ยชิบหาย โอ้โหอติมาไวมาก
แบ็ค
เย่เย่จบแล้วเย่ เย่จบสักที จบสักทีไอ้เหี้ย เย่ไอ้สัตว์
อ๋อ
เย่ไอ้เหี้ยจบสักท
ยังตึงเกิน
ี จบสักที ไอ้เหี้ย ที่สุดไอ้สัตว์ไปเติบโตเกมหน้ากูบอกมึงแล้วไอ้เหี้ยไม่เชื่อกู
อุ้ย
อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วย subscribe ไม่ทำให้ผมได้ตังค์เพิ่มแต่เห็นแล้วมันชื่นใจ